สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆได้รู้จักสีที่เป็นแม่สี การเกิดสีใหม่ สีโทนร้อน สีโทนเย็นไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกันอีกทีนะคะว่าแม่สีสามสีผสมกันได้สีอะไรบ้าง เด็กๆมาตอบพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ สีแดง ผสมสีเหลือง ได้สีส้ม แล้วก็สีแดงนะคะ ผสมสีน้ำเงิน ได้สีม่วงค่ะ สีน้ำเงิน ผสมสีเหลือง จะได้สีอะไรนะ ได้สีเขียวนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วเด็กรู้ไหมคะว่า สีที่ได้จากการผสมของแม่สีเนี่ยยังสามารถผสมกับสีอื่น แล้วก็เกิดสีใหม่ๆได้อีกหลากหลายสีเลยนะคะ อย่างเช่นสี 12 สีในกล่องที่เด็กๆใช้นั่นเองล่ะค่ะ
เด็กๆสังเกตภาพ แล้วบอกเป็นภาพอะไร แล้วมีสีอะไรบ้าง แล้วเขียนคำประสมสระอู ใต้ภาพและอ่านออกเสียงคำค่ะ ภาพแรก รูปอะไรคะ ปูค่ะ ปูมีสีอะไรคะ สีเขียวค่ะ คำว่าปูสะกดยังไงเอ่ย มีปอปาสระอู ปออู ปู เด็กๆเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยนะคะ คำที่สอง รูปหนูค่ะ หนูมีสีอะไรคะ มีสีฟ้าและสีน้ำเงิน หนูสะกดยังไงเอ่ย มีหอหีบ นอหนู สระอู หอ นอ อู หนู นั่นเองค่ะ ใครรู้แล้ว เขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ ต่อไปภาพที่3จะเป็นหูนั่นเองค่ะ หูจะมีสีอะไรคะ สีเนื้อ หูสะกดยังไงเอ่ย มีหอหีบ สระอู หอ อู หู ใครรู้แล้วเขียนได้เลยค่ะ ภาพที่ 4 รูปอะไรคะ งู งูมีสีอะไรเอ่ย สีเขียว งูสะกดยังไงนะ มีงองูและก็สระอู งออู งู ใครเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอทำแบบฝึกหัดหน้าต่อไปได้เลยค่ะ เด็กๆช่วยนับจำนวนสิ่งของที่มีสีสันสวยงาม และขีดกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมที่มีจำนวนมากกว่า ข้อที่ 1 ค่ะ เป็นภาพแอปเปิลแล้วก็ส้มนะคะ เด็กๆลองนับจำนวนของแอปเปิลค่ะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ และนับจำนวนของส้มว่ามีจำนวนเท่าไหร่ เด็กๆกากบาททับลงในช่องสี่เหลี่ยม ช่องที่มีจำนวนมากกว่า จะเป็นแอปเปิลหรือส้มคะ ข้อที่ 2 เป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพแครอทและก็ถั่วลันเตาค่ะ เด็กๆนับจำนวนภาพแครอทว่ามีจำนวนเท่าไหร่ และนับจำนวนถั่วลันเตาว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แล้วกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมที่มีจำนวนมากกว่า จะเป็นแครอทหรือถั่วคะ ภาพที่ 3 มีดินสอและก็ปากกา เด็กๆนับจำนวนดินสอว่ามีจำนวนเท่าไหร่คะ และนับจำนวนปากกาว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แล้วกากบาทลงในช่องจำนวนมากกว่า จะเป็นดินสอหรือปากกา เด็กๆนับจำนวนได้เลยค่ะ ใครทำเสร็จแล้วเราทำแบบฝึกหัดหน้าต่อไปได้เลยค่ะ หน่วยที่ 22 เขียนอักษร C E A D U Q เด็กๆสามารถฝึกเขียนตามรอยปะ และฝึกเขียนเองตามรอยมาร์กดินสอที่มีอยู่ในใบงานได้เลยนะคะ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาประดิษฐ์พัดเย็นใจด้วยการปะติดกระดาษสีตามขั้นตอนที่กำหนดให้กันนะคะ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยอ่านขั้นตอนการประดิษฐ์ให้นะคะ คนไหนประดิษฐ์เสร็จแล้ว อย่าลืมส่งภาพสวยๆมาอวดเพื่อนกันนะคะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย